สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าววันนี้ก็ว่ามันฝนสิตก ลมมาลือถือเข้ามาเลยมาเอ็นอินครับ ลมพัดกายหนีบ่ตกครับ ก็เลยสิไปจอบเบิ่งหวกครับ เพาะไว้วันวันศุกร์นะครับให้พ่อแม่เบิ่งไว้ถ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเอ่อ มันสิฟักออกเป็นตัวบ่ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปไปกันเลยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับไปเบิ่งครับ ฝนบ่ตกแล้วล่ะเบิ่งละ ฝนมันตื่นๆเข้ามาครับว่ามันสิตกครับบ่ตกพี่น้อง คิดยากอยู่ น้ำก็ไหลครับ ทงสูบจนขี้คร้านละ บ่ได้ว่านง่ายดอกเขา มาจอบเบิ่งหวกจะหน่อย นะครับเพาะไว้วันวันศุกร์ครับบ่ได้อยู่ครับวันศุกร์กลับบ้านนะครับ มาเบิ่งครับ เดี๋ยว เอาไม้ออกก่อนครับพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย มึงกันนะ มัน สิฟักเป็นตัวบ่ นะครับ รุ่นปลาปานสิเลข คือเบรกบ่ถือ มันได้บ่ปะล่ะยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย คือบ่ค่อยเห็นตัวล่ะ อ๋อพี่น้องฟักอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวซูมคักๆก่อน ซูมหลายก็บ่ชัดพี่น้อง ฟักอยู่ครับเป็นตัวอยู่ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ ตัวน้อยๆดำๆนี่แหละครับ อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อมัน กลางคืนนำครับกล้องบ่ค่อยชัดปานใดครับใช้โทรศัพท์ ถ่ายครับนี่ครับ อ่านี่อ่าพอเห็นอยู่ดอกนี่ กำลังเป็นตัวนะครับนะครับ เพาะไว้วันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ตอน อ่ากลางคืนนะครับวันพฤหัสต่อวันศุกร์นะครับ จากใครพอสมควรบางคลิปที่แล้วที่ผมเอาลงให้เบิ่งนะครับมานี่ นี่นะครับ สองมือหนึ่งคืน แกเป็นตัวแล้วก็ วันอาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมบ่ได้อยู่บ้าน แต่แม่เบิ่งมาให้ว่าคันฝนตก ปิดสังกะสีให้แหน่เด้อนะครับ แล้วปิดไว้ถ่า อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องมัน โทรศัพท์ก็บ่ชัดแน่ครับ นะครับ อ่าตามที่เห็นนี่แหละนี่ครับกำลังเป็นโตนะครับ เป็นโตแล้วนะครับนี่กำลังเป็นโตแล้ว จุดนี้อาจจะบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องเด้อ ครับบ่หลายปานใดครับเบิ่งแล้ว แต่ก็ บ่ได้เลี้ยงในรุ่นอยู่ครับ พอได้เลี้ยงพอได้รุ่นอยู่ว่ามันสิรอดส่ำใด แต่ถ้าอายุส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ระวังยากครับคันฝนตกแห้งๆฝนตกหลายนะครับ ฝนตกมาใส่บ่อหลายๆน้ำอากาศแปรปรวน เปลี่ยนแปลงฉับพลันนะครับพวกอาจจะน็อกตายได้นะครับ ก็ต้อง ฝนมากก็ต้องปิดสังกะสีไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับอาจจะบ่หลายแต่ว่าก็ พอได้เลี้ยงนะครับพอได้รุ่น ตรงนี้นะครับ พอมีกำลังใจเพาะและขุนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง บอกแล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เพาะไว้ อ่าบอกเป็นตัวแล้วเด้อพี่น้องนะ สำหรับผู้สนใจที่ไปถ้าใส่เบ็ดก็อดใจรอนะครับแต่ว่า ผมก็ยังบ่อยากแบ่งนะครับมันหน่อยเนาะ ถ้ามันหลายเหลือก็ เดี๋ยวสิแบ่งไว้ถ้าพี่น้องนะครับที่งานใส่เบ็ด เอฟ ซี ที่ลองเข้ามาครับหอนย่ำใส่เบ็ด ให้มีหัวขายให้ข่อยในเด้อเพิ่นว่า เอาบ่ทันรับปากครับแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ จังว่ากันเฮาถ้าทีมงานใส่เบ็ดก็ได้ อดใจรอนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีตอนเย็นๆ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ